คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus คุณปรินมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องเส้นทางสายหลอนเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเรื่องนี้คุณปรินกับเพื่อนเนี่ยได้ไปเที่ยวกันช่วงปิดเทอมแต่ก็ไปเจอเรื่องบางอย่างเข้าจนทำให้เจอเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วป่าเหนือเขื่อน สวัสดีชาวแก๊ง The Ghoster ทั้ง แปดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสาม ท่านตีห้าหกนาทีสุดยอดชาวแก๊ง ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณปรินได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณปริน
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
คุณปรินสบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
เราคุยกันเมื่อช่วงต้นปี
ใช่ครับ
นะฮะเส้นทางสายหลอน
ใช่ครับผม
อันนี้เอาแบบถามกันตรงๆ
ก็มีวูบไปบ้างต้องตีหนึ่งตีสองชาร์จแบตไว้นะครับเต็มที่
เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
ครับครับผม
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานไหมเนี่ยเฮ้ยวันนี้สิวันนี้ละ
อ๋อไม่ ไม่มีครับหยุดหยุดครับฟรีฟรีครับผม
วันหยุดเลยนะ
ใช่ครับ
เออก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ต้องตื่นเช้าไปทำงานด้วยกันแล้วกัน
ครับ
สำหรับในวันหยุดชดเชยแบบนี้นะ
ใช่ครับผม
<laughs> นะฮะคุณปรินมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันครับเรื่องนี้ มันเป็นเหตุ ไงไปเจอไปเจออะไรมาคุณปรินชื่อสถานที่ไม่ต้องพูดถึงนะ
ครับผม
แต่ตอนนี้คุณปรินใช้โทรศัพท์คุยกับผมแบบไหนถามก่อน
อ่าตอนนี้เปิดลำโพงอยู่ครับผม
อาปิดก่อน
ใช่
เพราะว่าเสียงมันสะท้อน
ครับผม
เออเอาแบบแนบหูคุยกันแบบปกติดีกว่า
โอเคครับ
เรียบร้อยไหม
ฮัลโหลครับ
เอออย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
โอเคจัดมาคุณปรินป่าเหนือเขื่อนชื่อสถานที่ตั้งไม่ต้องพูดถึงนะ
ครับผม
จัดไปครับคุณปรินลุย
ครับสวัสดีครับก็สวัสดีพี่แจ็คนะครับแล้วก็ทีมงานครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ทุกคนครับผม
สวัสดีครับ ครับ ครับผม
ก็สำหรับป่าเหนือเขื่อนนะครับก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ผมเคยเป็นผู้ร่วมเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วโดยประมาณนะครับ
ครับ
คือปกติแล้วเหตุการณ์เนี้ย พวกเราทุกคนที่เป็นเด็กโยเนี่ยคือเหตุการณ์นี้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะเป็นแก๊งเดียวกับที่ผมเคยไปเล่าให้พี่แจ็คฟังในรายการสถานีผีดุอะครับ
ครับ
กับเรื่องลองดีที่ห้องโย
นานยัง
นะครับ เมื่อปีที่แล้วครับพี่แจ็ค
โอ้โหอย่างนาน
ใช่ครับก็
เออ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะไปเที่ยวกันทุกปิดเทอมใหญ่อาจารย์มงโยเนี่ยเขาก็จะพาเราไปรีแลกซ์กันทุกปิดเทอมใหญ่
ครับ
แต่พอดีปีนี้เนี่ยอาจารย์ไม่ได้พาไปนะครับไม่ด้วยไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไร
อืม ครับ
นะครับแต่พอทันทีที่สอบเสร็จปุ๊บเพื่อนผมคนนี้ผมให้ชื่อว่า A แล้วกัน standard จะได้จำง่าย
ครับ
นะครับ A เนี่ยมาชักชวนเพื่อนๆทุกคนครับว่า ไปปิดเทอมใหญ่ปีนี้เราไปเที่ยวกันไหม
อืม
ไปเที่ยวป่ากันอาจารย์ไม่พาไปแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวข้าเนี่ย พาไปเองนะครับ
ปิดเทอมใหญ่ก็ช่วงแบบนี้ดิ
เดี๋ยวข้า ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเออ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 
นี้แต่ปกติแล้วช่วงแบบนี้เนี่ยไปเที่ยวป่าเนี่ยมันไปเที่ยวกันหน้าหนาวมันจะ happy กว่า
อืมถูก
จริงๆมันต้องไปทะเลอะไรเงี้ยครับแต่เพื่อนผมคนนี้เนี่ยเขาชวนไปเที่ยวป่า
ครับ ครับ
นะครับ โดยออกข้อเสนอคือเฮ้ยค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเราฟรีหมดเลยเดี๋ยวพ่อแม่ค่าออกให้
อืม
นะครับรถตู้ฟรีกินอยู่ฟรีเดี๋ยวออกให้หมดเลย
โอ้เยี่ยม
ใช่พวกเราข้อเสนออย่างนี้เราเด็กมัธยมครับเงินก็ไม่ค่อยมี ก็ไปไปรวบรวมสมัครพรรคพวกที่อยู่ในวงเดียวกันเนี่ยแหละครับ ว่าใครจะไปบ้าง
ครับ
ก็โอเคครับรวบรวมกันมาได้หกคน
อืม
แล้วก็โอเคปะเอ มีหกคนเดี๋ยวเราไปด้วยกันเหมารถตู้กันไป
ครับ
นะครับทีนี้นะครับก็ไปกันอย่างเร่งด่วนครับ เอเนี่ยก็จัดแจงทุกอย่างไว้หมดเลยวางแผนไว้แล้วก็กำหนดวันไปกันไม่เกินช่วงหลังสอบภายในไม่เกินสัปดาห์
อืม
นี้เราก็เดินทางกันตั้งแต่ standby เนี่ยตีห้าครึ่งเลยนะครับ
ครับ
สถานที่แห่งนี้เนี่ยห่างจากกรุงเทพเนี่ยสองชั่วโมงครึ่ง นะครับเดินทางกันไปแต่ว่าการที่จะขึ้นไปข้างบนป่านะครับตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าในช่วงยี่สิบสามปีที่แล้วเนี่ย สถานที่แห่งนี้เพิ่งจะเปิดให้คนเนี่ยไปท่องเที่ยว ใหม่ๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอุทยานหรือป่าที่แบบสด
ครับ
มากๆความเจริญหรือว่าถนนหนทางเนี่ยจะยังไม่ได้สะดวกสบายครับ
ครับ
เพราะว่าจะอยู่เหนือเขื่อนขึ้นไปแล้วก็ติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ครับใช้เวลา จาก ตัวเมืองจังหวัดเนี้ยขึ้นไปข้างบนเนี่ย
อืม
ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ
ครับ
ด้วยการที่แบบเดินทางแบบทุลักทุเลแล้วก็ adventure พอสมควร
อืม
ถนนแบบมีลูกรังบ้างถนนลื่นบ้างต้องลงน้ำเอาเอารถเนี่ย ลงเรือเพื่อข้ามฝั่งไปโอ้มันก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจครับแล้วก็เสพความตื่นเต้นเนี่ยตลอดทางความสวยงามของทิวทัศน์ที่เราไม่ได้เห็นง่ายๆ
ครับ อืม
นะครับเข้าไปสู่อุทยานป่าลึก
ครับ
นะครับทันทีที่ไปถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ พอรถตู้เราจอดที่ลานจอดรถเนี่ย ก็แบกสัมภาระลงไปที่ลานกลางเต็นท์
อืม
อยากให้เพื่อนๆกับพี่แจ็คทุกคนคิดภาพตามนะครับ
ครับ
เป็นลานกว้างมากแล้วสวยงาม
อืม
เบื้องหน้าของลานกลางเต็นท์เนี่ยจะเป็นน้ำผืนใหญ่แบบสุดลูกหูลูกตาเห็นทิวเขาไกลๆเราก็เอาสัมภาระเราไปหาจุดที่เหมาะสมของเราเนี่ยเพื่อกางเต็นท์กัน
ครับ อืม
นะครับ แต่เบื้องหลังเนี่ยก็จะเป็นป่าเป็นภูเขาเทือกเขาผืนใหญ่
ครับ
ใหญ่มากๆแล้วก็ดูแบบยังดิบชื้นมากๆยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นเทคโนโลยี เลยนะครับมีแค่
อืม
ศูนย์ของเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็เสาสปอตไลท์หนึ่งอันแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับในขณะนั้นที่เรากางเต็นท์เนี่ย ผมก็สังเกตเห็น จุดคนที่มากางด้วยกันเนี่ยอยู่ห่างๆกันประมาณอีกสามกลุ่ม รวมเราแล้วเป็นสี่กลุ่ม
อืม
นะครับก็กางเต็นท์กันไปหยอกล้อกันไปเล่นกันไป แล้วก็เสพธรรมชาติด้วยกันไป
ครับ
เมื่อเรากางเต็นท์ได้ไม่นานครับ เจ้าเอเนี่ยก็เฮ้ยเรากางเต็นท์เสร็จแล้ว ป่ะเดี๋ยวข้าเนี่ยพาทุกคนไปเองข้าเคยพามาที่นี่แล้วมากับครอบครัวอาสาพากันไป
อืม ครับ
เราก็ถามว่าเอ้ยจะรีบไปไหนอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรมาปุ๊บเรามีเวลาน้อย อยากพาขึ้นไปชมธรรมชาติที่มันเจ๋งกว่าตรงนี้
ครับ
ตอนนั้นผมดูนาฬิกากับเพื่อนๆก็บ่ายสองก็บ่ายสามแล้วนะครับ
อืม
อ่ะก็ตัดสินใจ ไป นำทางไปเลยผู้เจ้าเจ้าถิ่นที่เคยมาแล้ว เอครับก็เลยพาเราขึ้นไป ในขณะที่พาขึ้นไปเนี่ยคือทางเดินณ ช่วงนั้นเนี่ย เป็นทางเดินเล็กๆครับเหมือนเป็นทางเดินแบบหนึ่งคนน่ะแล้วก็เป็นเชือกตลอดทางแบบกั้นไว้
อืม ครับ ครับ
ไม่ให้ออก นอกเส้นทาง
อืม
น้ำตกที่เนี่ยมีด้วยกันหลายชั้นนะครับ เราก็ค่อยๆขึ้นไปทีละชั้นนะครับชั้นหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลย
ครับ
ในขณะที่เดินขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนที่เป็นนักท่องเที่ยวค่อยๆเดินทยอยลงมาแล้วอืมสวนทางกันไปก็เออเราก็รู้สึกว่าเออก็มีคนเดินสวนทางกันบ้างอะไรกันบ้างก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันอันตรายหรือว่าอะไรก็ยังแบบเบาใจอยู่
อืม
แล้วก็เห็นเสียงสิงสาราสัตว์มีสัตว์มีลิงอะไรอย่างเงี้ยครับให้ดูตลอดทางเราก็ไปถึงจุดน้ำตกชั้นต่างๆก็สวยครับก็ลงไปเล่นน้ำแตะเอาเท้าแตะน้ำบ้างอะไรบ้าง
อืม
จนเดินทางกันไปถึงชั้นที่สี่นะครับชั้นนี้เนี่ย เอ ก็บอกว่าเฮ้ยชั้นเนี้ย work เล่นน้ำลงให้ได้เลยเคยมาแล้วแบบมันสวยมาก
อืม ครับ
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมากระซิบกับผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวข้าขอเดินไปตรงนี้แป๊บหนึ่งถ้าเกิดว่าสักห้านาทีผ่านมายังไม่ออกมาเนี่ยตามไปตรงนี้นะ
อืม
นะครับผมก็อ่ะโอเคโอเคก็รู้แล้วว่าเจ้าเอเนี่ยเดินออกไปทางนี้
ครับ
ส่วนผมเนี่ยก็มาถ่ายรูปเล่นน้ำกันกับเพื่อนๆในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีโทรศัพท์อย่างพวกเราใช้ก็สามสามหนึ่งศูนย์ซีเมนต์โนเกียอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แจ็คแล้วก็กล้องเนี่ยก็จะเป็นยุคดิจิตอลใหม่ๆนะครับก็จะถ่ายภาพเก็บภาพกันก็เล่นน้ำกันสักพักหนึ่ง
อืม ครับ อืม
จนผมเนี่ยดูในเวลาเนี่ยมันก็นานเกินห้านาทีแล้ว
ครับ
ก็มองไปที่ชายป่าที่เอเดินไปยังไม่มี
ทำใจให้นิ่งสงบ ตั้งใจให้แน่วแน่ แล้วอ่านคำมหาอธิษฐานตามไปพร้อมกัน หรือถ้าไม่อ่านตาม ให้นั่งสมาธิ โดยเอาจิตกำหนดตามไปกับคำมหาอธิษฐาน ดังนี้ ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญบารมี ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า และพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ ตลอดจนบารมีแห่งพระศรีอริยเมตไตร และน้อมบุญญาบารมีของเจ้าของพระคาถาเงินล้านทุกๆพระองค์ ได้แก่ พระพุทธเจ้ากัสสปะ หลวงปู่ปานวัดบานมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครูพึ่ง ท่านท้าวเวสสุวรรณ ขอทุกๆพระองค์ได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆทั้งหลาย อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหมยี่สิบชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับผู้เป็นเจ้าของพระคาถาเงินล้านทั้งหมด เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ท่านพระยายมราช พร้อมบริวารทั้งหมด ขออัญเชิญมาประสิทธิ์ประสาทพร ให้การสวดมนต์พระคาถาเงินล้านของข้าพเจ้า ศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ สำแดงอานุภาพแห่งพระคาถาทุกประการ และขอให้ทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญทุกครั้งที่ข้าพเจ้า สวดพระคาถาเงินล้าน และบำเพ็ญกุศลทั้งสิ้นทั้งปวง ขออัญเชิญบารมี อันประมาณมิได้ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า เทพพรหมทุกชั้นฟ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และเจ้าของพระคาถาเงินล้าน ทุกๆพระองค์ จงมาสถิตอยู่เหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า และขอน้อมอาราธนา บุญบารมีของทุกๆพระองค์ รวมกับทานบารมี ศีลบารมี และภาวนาบารมี ทั้งหมดของข้าพเจ้า ที่เคยสั่งสมไว้ในอดีตชาติ ในทุกภพทุกชาติ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญของท่านทั้งหลาย ผู้สวดพระคาถาเงินล้าน พระคาถามหาจักรพรรดิ คาถาพระศรีวลี และรวมทั้งคาถาโชคลาภทั้งหมด ขอบุญบารมีอันประเสริฐเหล่านี้ จงมาเป็นเดช เป็นสี เป็นตบะ เป็นเดชะพลังรวม อยู่ในคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้า จงศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์สำเร็จ ดังความปรารถนา ทุกประการเทอญ ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้า ดังต่อไปนี้ จงแผ่พลังไพศาล กังวานก้อง สถาน ไปทั่วทั้งอนันตจักรวาล สู่สวรรค์ทั้งหกชั้น ชั้นพรหมทุกชั้น แสนโกฏจักรวาล รวมทั้งพญายมราช เพื่อเป็นทิพยาน ในมหากุศลเจตนา การสร้างบุญกุศล สวดพระคาถาเงินล้านนี้ สิ่งใด ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลาย รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร ในทุกภพทุกชาติด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมก็ดี ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี หรือไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ข้าพเจ้า ขอกราบขอขมา ขอท่านทั้งหลาย จงโปรดเมตตายกโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้า ขออุทิศกุศลผลบุญ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในทุกภพทุกชาติขอให้ทุกท่าน มาอนุโมทนาบุญ เมื่อครั้งใด ที่ข้าพเจ้าสวดพระคาถาเงินล้าน และสร้างบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง สิ่งใด ที่ท่านทั้งหลาย ได้เคยล่วงเกินข้าพเจ้า มาในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้า ขอยกโทษ อโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้น ให้เป็นอภัยทาน ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขออานุภาพแห่งบุญนี้ จงมีผล ตัดรอนอกุศลกรรม ที่มีกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ที่มีอยู่ทั้งหมดในภพ
ในโลกที่วุ่นวายเกินเข้าใจ หลายคนไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่ม แต่อยากแค่ให้มันเบาลงหน่อยได้ไหม เบาจากความคิดที่วิ่งไม่หยุด เบาจากความรู้สึกที่เหมือนมีใครคอยดึงใจให้ตก เบาจากเสียงข้างในที่กรีดร้องโดยไม่มีใครได้ยิน เราพยายามนับหนึ่งใหม่หลายครั้ง เดินทางไปหาธรรมชาติ ไปหาความเงียบ ไปหาที่ที่ไม่มีใคร แต่สุดท้ายก็พบว่า ความวุ่นวายจริงๆ มันตาม
สิมีไม้แสยาวๆเขียนคาถา ใส่ในไม้แส เอิ้นว่า หวายหวายประกำ พวกฮิบา ห้องไหมาแสหวายประกำดึก บ่ต้องเขียนเป็นยันก็ได้ คันตีมันหูเมื่อ แต่ว่าย่านมันบ่ขังย่านคนหูจักน้ำ ห้องว่ามาฝ่ามือตากกหูให้สักสามบาทอย่างเศร้าไว้บ่ขัน กิน ญานั้นเจริญให้มีสติเรียกว่าสติปัฏฐาน ปัฏฐานนั่นแปลว่าที่ตั้งสติ ที่ตั้งลงแห่งความระลึก ว่าภาษาภาคอีสานมาบนตั้งของความหูเมื่อ ของความหูเมื่อมีอยู่สี่อัน รู้สึกกาย กายตนเองนั่งอยู่อย่างนี้ รู้ว่าตนเองนั่ง รู้ว่ากายเคลื่อนไหวไปมาในรูปเอาความรู้สึกมาผูกไว้กับอาการเคลื่อนไหวของกายหรืออาการนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ อย่างนี้ เรียกว่ากายานุปัสสนา มีสติเห็นกายอยู่ในกาย หรือมิฉะนั้น มาดูเวทนาเวทนานี่ ภาษาบ้านเราว่า จิตเข้าไปเสพเสวยความรู้สึก เวทาแปลว่ารู้รู้รู้เวทนาจิตรู้สึกว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ยินดียินร้าย พอใจไม่พอใจตรงกับภาษาฝรั่งว่า feeling เอาสติเอาความหูเมื่อเนี่ยมาหูเมื่อใจเจ้าของหูเมื่อหูเมื่อโตที่มัน มันเป็นสุขเป็นทุกข์ บ่พอใจหรือพอใจมันเป็นอย่างไรหูเมื่อแต่ไร เพื่อจะไม่ให้มันตก ไปเป็นช่องว่างให้ตัณหาเกิดขึ้น ตัณหาทุกชนิดจะเกิดขึ้นเมื่อมีเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหา นี่จะเป็นปัจจัยต่อไปเกิดอุปทานเป็นภพเป็นชาติไป ตัณหาทุกอย่างเกิดมาจาก จากเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิด ส่งต่อไปเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดเป็นตัณหา ตัณหาเป็นอุปทานเป็นภพเป็นชาติทีนี้ เวทนาจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี ตัณหาเลยก็ได้ ถ้าหากมีสติเข้าไปสกัดกัน ไม่มีช่องให้ตัณหามาเกิดในเวทนา อย่างสมมติว่าเราเราเรา เราฉันอาหารตอนเช้าเนี่ยถ้ามันอร่อยขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันอร่อยขึ้นมานั่นมันมันแซ่บขึ้นมาเรียกว่า สุขเวทนา พอใจในอาหารนี้ ในขณะเดียวกันมันจะพ่วงต่อไปเป็นตัณหา อยาก กินซ่ากับอะไรมันบ่ทันใจแซ่บมันหยำพวกพวกกลืนเกือบ เป็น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 ตัณหา แล้วก็ยังอยากต่อไปมื้ออื่นได้กินอีกเลยแม่ของแซ่บ มันพ่วงต่อไป ทีนี้ถ้าสติเข้ามาทัน เวทนาแซ่บ รู้ว่าแซ่บรู้ว่าอร่อยเฉยๆแล้วก็ยุติลงเพียงแค่นั้นไม่ได้รีบเคี้ยวไม่ได้รีบกลืนกระดูก เพราะฉะนั้นเวทนานี้เมื่อมีสติเข้ามาทันตัณหาก็ไม่ได้เกิดขึ้น สติปัฏฐานนั่นก็คือสิ่งที่มา มาควบคุมสภาวะ ไม่ให้ตัณหาเจริญงอกงามเกิดขึ้นมา ดูกายบ้านเขาบอกหูเมือคิง ภาษาภาคอีสานว่าหูเมือคิง ดูเวทนา หูเมือคว่ำ หูเมือคว่ำคน หูเมือคว่ำสุขหูเมือคว่ำทุกข์บ่เป็นธาตุของสิ่งเหล่านี้ ต่อมาก็มาถึง จิตตานุปัสสนารู้เข้าไปในจิต รู้เข้าไปในจิต จิตเป็นอย่างไรจิตเฉยๆก็รู้จักมัน ไม่ให้มันไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นเฉยๆรู้เข้าไป ถ้ามันวุ่นวายก็รู้ มันมีราคะก็รู้มันมีโทสะก็รู้โมหะก็รู้มันไม่มีก็รู้ มันเป็นอย่างไรรู้มันก็แอบดูจิตอยู่ทุกซอกทุกมุม เอิ้นว่าหูเมื่อใจ ป่านห้อง ทีนี้ต่อมาก็มาธรรมานุปัสสนา รู้จักสภาวะของธรรมที่มันเกิดในกายในจิต เริ่มตั้งแต่ความง่วงนอนเริ่มตั้งแต่พวกกามต่างๆนิวรณ์ทั้งห้า เป็นสิ่งที่เอามาเป็นเครื่องมือในการเจริญปัญญา อย่างมันง่วงเนี่ยก็รู้ว่ามันง่วงเข้าไป ปั๊บก็ไปก็รู้เข้าไปอีกตื่นขึ้นมาก็รู้อย่างเงี้ย รู้ไปรู้มาจนง่วงนี่เกิดขึ้นมาไม่ได้แล้ว เพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องปัญญาล้วนๆเรื่องปัญญาล้วนๆที่จะสกัดกั้นไม่ให้กิเลสตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็หลุดพ้นเป็นเมื่อรู้แจ้งก็เกิดอิสรภาพจากปลดปล่อยจากตัณหา ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสิ่งที่เดินทางตรงๆไป ในสมัยโบราณนู่น เขาคุยกัน ในหมู่บ้าน กัมมาสธรรมแคว้นกุรุนะ ดำไร่ดำนาอยู่กลางทุ่งกลางท่าไม่ได้คุยอะไรกัน คนรู้จักสติปัฏฐานเนี่ย ไปตักน้ำอยู่ในท่าตำข้าวเกี่ยวข้าวดำนาคุยกันมาคุณเจริญสติปัฏฐานข้อไหน บางคนว่าดูกายมันดีกว่ามันมันมันหยาบเห็นง่ายบางคนก็บอกผมไม่ถนัด ดูเวทนาดีกว่ามันพอใจไม่พอใจมันสุขมันทุกข์ผมถนัดอย่างนี้ บางคนก็บอกว่าผมมาดูจิตไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างไรก็ดูไป จนเป็นเรื่องที่คุยกันตามทุ่งตามท่า นั่นในสมัยความรุ่งเรือง แห่งพุทธธรรมในสมัยนั้น ทีนี้ตัวการเจริญสติปัฏฐานนี่มันเป็นวิปัสสนาล้วนๆไม่มีพิธีรีตอง ขอให้เข้าใจว่าไม่มีพิธีรีตอง ไม่ได้ไหว้ครู ตื่นขึ้นมาก็เอากันเลย จนถึงเวลาหลับ ไม่ว่าจะกินจะดื่มจะ ไปห้องน้ำห้องท่า ดูอยู่อย่างนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นรู้จักอยู่อย่างนั้นกินข้าวโยก็เจริญสติปัฏฐาน ถ้าจะว่าไปแล้วเวลากินนั่นแหละตัวการดีที่สุดเลย มีหมดทุกอย่าง อันนี้คือเรื่องปัญญาปัญญาชนิดนี้เป็นปัญญาที่ตาสีตาสาไม่ได้หนังสือสักตัวก็เจริญได้ ไม่เกี่ยวกับปริญญาไม่เกี่ยวกับดิโปลมาอะไร อ่านหนังสือไม่ได้เลยก็เจริญได้ปัญญาชนิดนี้เรียกว่าพุทธิปัญญา อันนี้เรียกว่าปัญญาภาวนาทำให้ปัญญาเจริญขึ้นสกัดกั้นจนตัณหาเนี่ยเกิดไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้ ทีนี้จิตภาวนาการเจริญจิต ให้จิต